มีเดียของ DOS Life ในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาล่ะ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เคยรู้สึกอยากมีลูกขนาดนี้มาก่อน รู้สึกเหมือนนี่คือ Family Goal มากๆ นี่ถอดวิญญาณพิธีกรออกไปออกมาเป็นป้าข้างบ้านแล้วนะตอนเนี้ยคือน่ารักมากจริงๆ และตอนนี้นะคะ DOS Family ของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับครอบครัวตันจราใหม่น้องอัญญาและน้องไอวาค่ะ ดีค่ะ สวัสดี DOS Family ของเราอย่างเป็นทางการเรียกว่าปล่อยฟรีนะคะ
สวัสดีครับ
เต็มที่ได้เลยลูกเด็กๆนี่เห็นไหมเขาเริ่มไปพบปะประชาชนแล้วอะ
ไม่ต้องบอกว่าเต็มที่ก็เต็มที่แล้ว
เขาเต็มที่มาก น่ารักมากๆเลยค่ะสวัสดี
เอาตบมือตบมือ
สวัสดีครับลูก น่ารักมาก ว่าไงคะ ว่าไงคะคนดี หนูเล็งอะไรไว้ลูก หนูอยากได้อะไรตอนนี้ มันไม่เห็นพุ่งออกมา น้องอยากเห็นไดไอเวลาพุ่งออกมา อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะ ก่อนอื่นเลยทักทายพี่ๆ ทั้งสองท่าน แล้วก็เด็กๆ ทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียกว่าเป็น DOS Family แล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วใช่ไหมคะพี่บีม
ใช่ครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สอง
โห แล้วก็ที่ Amazing ไปมากกว่านั้นก็คือเป็นปีที่เรามีจำนวนคนในครอบครัวเพิ่ม
ปีที่แล้วยังมีแค่4คนปีนี้มี 6คนแล้วครับ
ใช่ โอ้พี่บีมเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะที่ โอ้โห นี่คือยกครอบครัวของจริง
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ภูมิใจที่ทาง DOS Life ให้เป็นตัวแทนนะครับ ในการมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ แล้วก็คือตอนที่เขาบอกว่าจำหมดเลยนี่นะ <laughs> รู้สึกเนี่ยผมจินตนาการภาพบนเวทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
โอ้หนูอยากรู้เลยว่ารู้สึกยังไงพี่บีม
ประมาณแบบเดินไปเดินมา
เห็นตั้งแต่วันนั้นวันที่เขาโทรมา
ใช่
ก็คือเห็นภาพนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ใช่ครับ
น่ารักมากๆครับ
พิธี พิธีมานั่งตรงนี้ก่อนไหมลูก
ไม่เป็นไร เพราะว่า FC ของ DOS Family ของเราก็ชอบที่น้องๆเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บีมก็เหมือนกับได้มาส่งต่อความห่วงใยจาก DOS Life สู่ทุกๆคนในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
พี่ออยล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนในการส่งต่อนวัตกรรมดีๆ ความห่วงใยความปลอดภัยดีๆ ให้กับทุกๆคนวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ ส่งต่อความห่วงใยกันแบบครอบครัวเราเล็กๆเนาะแล้วก็พยายามที่จะบอกต่อแหละให้กับคนอื่นๆได้รู้แต่นี้เนี่ยพอเราคุยกับใครทุกคนเขาก็ใช้ DOS กันหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบไปที่ไหนก็มีแต่ DOS Family แต่มาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ จากพ่อพ่อมามีส่งให้พี่ธีน้องพีแล้วก็พี่ธีกับน้องพีก็ส่งต่อให้เบบีอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเป็นการจากรุ่นสู่รุ่นจากพี่สู่น้องจริงๆ
อย่างที่ MV เมื่อกี้
ค่ะ
ที่ได้เปิดให้ทุกคนดู
น่ารักมากเลยอ่ะหนูดาวอยากรู้เลย อันนี้คือไม่มีในสคริปต์นะคะดาวอยากรู้เลยว่าตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ก็
มันมีการซ่อนกล้องไหมพี่บีมเพราะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
จริงๆก็
มันเกิดจากการวางแผนของทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ
ใช่
ค่ะ
ว่าเก่งมากๆใช
คุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยไหมดาว่า
และจริงๆลูกชายนะครับเขาก็รักแล้วก็สนใจน้องสาวอยู่แล้วครับพอดี
่
พอแบบเขามาเล่นด้วยกันก็เลยมันจะดูแบบคิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่มีตอนซีนหอมกันน่ะคือน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆดู
ดู
Amazing มากๆเลย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วจริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> นี่คือบรรยากาศที่แท้ true ที่ real บรรยากาศความน่ารัก
อ่ะ
จริงๆคู่นี้เขาสนิทกันอยู่แล้วด้วยไหมคะสนุกไหมลูกเดี๋ยวพี่ดาวเล่นด้วยอะ
อ่ะ
ปึ้งปึ้งโอเค
ยังไงมันต้องมีสักคนหนึ่งนั่งคุยแหละ
ได้พี่ออยมาเราคุยกันแบบสองสาวเล่าเรื่องกันดีกว่า
ได้เลย
จริงๆคู่นี้เขาสนิทกันมากๆอยู่แล้วด้วยไหมคะอย่างใน MV ก็คือเป็นชีวิตปกติของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะคือพี่เนี่ยเขาจะคอยช่วยดูแลน้องอยู่แล้วเวลาเราแบบพูดให้ช่วยอะไรแบบอันนี้ต้องทำให้เบบีนะเขาจะกระตือรือร้นทันทีเลยเพราะว่า เห็นเขาชอบแบบอย่างนี้นะแต่เขารักน้องเขามากนะ
ใช่ดูสายตา
เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่เวลาเราเห็นนะเรารู้สึกได้ว่ามันเป็น ความผูกพันมันเป็นสายใยมันเป็นการส่งต่อความรักในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็
แล้ว ตัวน้องสาวเองก็ชอบเลียนแบบพี่ด้วยครับเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่าย
อ่า
MV เนี่ยแล้วเขาแบบแปรงฟันอยู่แล้วก็น้องมาแปรงฟันด้วยเขาก็เลยจะชอบมาก
ก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทุกๆวันด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของความ
ใช่มันเป็นเรื่องจริง ใช่ครับ
Amazing จาก DOS Life บ้างดีกว่าพี่บีมค่ะอยากให้พี่บีมพูดถึงความพิเศษของเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของเราว่าทำให้ชีวิตของเรา Amazing ขึ้นได้ยังไงบ้างพี่บีม
ก็จริงๆครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่มีเด็กอยู่ตั้ง4คนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
ค่ะ
<laughs> ความสะอาดเนี่ยมันเป็น
ความสะอาด
สำคัญมาก
เรื่องแรกเลยที่เราแบบ
อืม
concern เราให้ความใส่ใจมากที่สุดนะครับซึ่ง ความสะอาดก็คือมาจากน้ำดื่มอะไรเนี่ยที่มันเป็นของที่มันจะ เราใช้ในการกินด้วยแล้วก็ใช้กับตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็
อืม
DOS Life เนี่ยก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปได้อย่างมากนะครับ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มันจะเกาะอยู่สะสมอยู่
ใช่
อ่า
ในถังเก็บน้ำอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่ใช่ดอทไลฟ์อะค่ะเราจะไม่มั่นใจเลยว่า
อืม
น้ำที่มันผ่านส่งผ่านท่อที่เราเอามาใช้อุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยมันสะอาดจริงไหมเพราะว่าอย่างของถังดอสอะค่ะเรารู้ว่าเขาได้รับรางวัลเนี่ยเยอะมากๆฉันก็คอยพุ่งตัวตลอดเวลา
การันตีตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่คือสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ โอเคยังไงต่อนะคะพี่ออย
ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ออยทุกคนที่นี่ รักเด็กๆแล้วก็รักครอบครัวพี่ออยอยู่แล้ว
โอเคก็ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ดอสเนี่ยเขาอยู่กับเราเนี่ยจริงๆเขาอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะ
ใช่ เอาจริงๆเดาอ่ะจำความได้เดาก็เห็นแต่เนี่ยดอส
ใช่แล้ว
เห็นมาตลอด
ใช่แล้วพอตอนนี้เนี่ยพอเอาจริงๆอะเราใช้ถังดอสโดยที่เราก็ ไม่ได้คิดอะไร
ใช่เพราะส่วนใหญ่
จนเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
อืม
อ่ะบ้านฉันก็ใช้อยู่อย่างน
อ่าเป็นการเป็นผู้ใช้จริงด้วยแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ี้ ใช่แล้วตอนนี้ก็เลยยิ่งมั่นใจพอเรามารู้รายละเอียดว่าเออเขามีได้รับรางวัลนะถังเขาเนี่ยข้างในจะไม่มีตะไคร่น้ำหรือไม่มีอะไรเขาจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อะไรเงี้ยยิ่งรู้สึกแบบตัดสินใจถูกใช่ที่เลือกใช้ถังดอสค่ะ
อืม อืม มั่นใจ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เขาใส่ใจเพื่อคุณลูกค้าคนพิเศษทุกๆคนเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงเพลงเมื่อสักครู่ดีกว่า เพราะว่าเพลงเมื่อสักครู่มันน่ารักมากๆเลย
ครับ ใช่
น่ารักมากๆเลยลูกใช่ลูก โอเคใจเย็น ทุกอย่างโอเคค่ะ
หนูคงยังไม่รู้จักพี่แกงส้ม
โอเค
<laughs> เราจะพุ่งตัวใส่คนของเขาอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> พี่แกงส้มดูคลิปน้องๆบ่อยมาก บ่อยมากจริงๆ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออถ้าเรามีเป็นของตัวเองบ้างคงด
สักสี่คน
ี โอ้โห แต่สี่ก็อาจจะต้องดูบรรยากาศนี้ไว้เป็นตัวอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เรื่องของเพลงพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมเพลง
พอ เราอยากรู้ว่าพอได้ฟังครั้งแรกพี่บีมพี่ออย ตอนได้ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไง รู้สึกว่าเป็นตัวเราเลยไหมหรือว่ายังไง
เพลงนี้ชื่อว่า Amazing Love นะครับก็จริงๆเป็นเพลงที่ เรียกว่าถ่ายทอดออกมาได้แบบตรงครอบครัวเรามากๆก็คือเป็นความรักที่เวลาเราได้เจอคนที่เรารักมากๆนะครับผมแล้วก็อยากจะอยู่กับเขาไปนานๆอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
อืม อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
ใช่ใช่ครับ ก็คือ จริงๆก็อันนี้เพลงนี้ก็คือทาง No One Else เป็นคนแต่งให้นะครับก็เรียกว่าแบบ แต่งมาได้ดีมากแล้วก็เหมาะกับครอบครัวเรามากๆเลยครับ แต่เขาอาจจะแต่งเอาไว้ร้องของเขาเอง <laughs> แต่ว่า
เราขอเข้าไปแทรกตัว
แซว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 แต่ว่า
แซวๆแต่ว่าแบบมันเข้ากับครอบครัวเรามากๆแล้วเรา
เอา จริง ๆ เมื่อกี้ที่เราเดินยืนดูอยู่อะเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆมันเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อครอบครัวนี้จริง
ครับ
ๆ ด้วย พี่ออยล่ะคะ ตอนที่เราฟังตอนแรกเรารู้สึกยังไงเพลงนี้
พังตอนแรกคืออุ๊ยคนร้องไกลร้องพอจังเลยอ่ะ
<laughs> กังวลว่าสามีเราจะยังไงนะ
ซึ่ง ไม่ใช่สามี
ทำไมยังต้องใช้สามีฉันอีกลงไปอ่ะแต่ออกร้องออกมาก็โอเคนะไม่แย่
เขาไม่เสียทีเป็นไอดอลยุค 90 นะจ๊ะ
ที่รัก
ถือว่าสูสี สูสี
เออ <laughs> แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสได้ฟังสดๆไหมนะคะพ่อบีม
โอ้ก็ต้องได้ฟังอยู่แล้วครับผมเพราะว่าวันนี้เราเตรียมมาโยนมาให้ขนาดนี้แล้วก็ต้อง
เยอะ
มาร้องสดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นพ่อบีมร้องเพลงกันกับ
ครับ
No One Else โดยที่มีคุณแม่นั่งดูแล้วก็มีคุณลูกคอยวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ให้กำลังใจ
ใช่ครับ ผมว่าจะเป็นการโยนลูกโป่งแล้วมันจะดูวุ่นวายมากเลย
ไม่เป็นไรเราก็
แล้ว
ระดับหนึ่ง
ภาพคือแม่วิ่งไล่จับ
จะได้ไม่ต้องใช้ เออไม่ ไม่ต้องใช้ bubble ไงพี่บีม ทุกอย่างโอเคเลย เอออะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดาวขอเชิญพี่บีมขึ้นไปข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกัน อ่ะพ่อส่งให้ โอเค เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงลูก อยากฟังพ่อร้องเพลงยัง
อยาก
โอเค
เพราะว่าจะมีควัน
อะไรนะ
เพราะว่าจะมีควัน
เพราะว่าจะมีควันอยากดูควัน อุ้ยตายแล้ว งั้นรบกวนทีมงานข้างหลัง ถ้าเพลงนี้ไม่มีไดไอซ์ทำยังไงก็ได้ให้มีค่ะ เพื่อ entertain เด็กๆ เอาล่ะคำถามสุดท้ายค่ะ ก่อนพี่บีมไปไหนอะโอเค
ครับผมอยู่นี่แหละ ผมพยายามแบบว่าเดินแบบ
ไม่เป็นไร ทุกอย่างโอเคพี่บีม
โอเค
อยากให้พี่บีม
ครับ
เรียกว่ามาใกล้ชิดแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ สุดท้ายอยากให้พี่บีมส่งต่อความรักความห่วงใย
เป็น DOS Family เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องของน้ำเรื่องของการส่งผ่านสิ่งดีๆให้กับคนที่แบบว่าเรารักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็ทาง DOS Life เนี่ยก็ทำให้ครอบครัวผมได้อย่างดี ก็เหมือนดังที่สโลแกนวันนี้ครับที่เขาบอกว่า Amazing DOS นะครับผม สโลแกน <laughs> เดี๋ยวนะ
อะไรนี่นี่นี่ใส่ใจไม่สิ้น อ่ะ
ใส่ใจไม่สิ้นสุด
ห่วงใยไม่เคยหยุด
ห่วงใยไม่เคยหยุด Amazing DOS ครับผม
ห่วงใยไม่สิ้นสุด
ห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุดครับ
จริงๆเหมือนที่เราแบบห่วงใยแล้วก็ใส่ใจลูกๆของเราตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเราทราบข้อมูลประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราให้พ่อบีมเตรียมตัวนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมตัวนั่งดูเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาจะพ่นควันขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งดูตรงโซฟาไหมลูก
ดีไหมครับ
แต่นั่งลงพ่อร้องเพลง
ไม่
จะอยู่กับพ่อเหรอ
ทำไมล่ะ
<laughs> จะอยู่กับพ่อไม่เป็นไรพ่อก็เนี่ย ร้องเพลงไปด้วยได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่บีมเตรียมตัวนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของความพิเศษกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอกันอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามีศิลปินตัวจริงที่เขาเป็นคนแต่งเพลงนี้ที่เขาทำงานร่วมกันมากับพี่บีมแล้วก็ทำงานร่วมกันมากับเด็กๆแล้วก็รวมถึงทำงานร่วมกันมากับ
ได้ครับได้ครับ
DOS Life ด้วยนะคะนั่นก็คือ No One Else นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรารอกันแป๊บหนึ่งระหว่างนี้คือยังไงนะลูก คุณ
พ่นควัน
อะไรนะพ่นควัน
ครับ
พ่นควัน
ควันครับ
โอเคพ่นควันครับเอาละค่ะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไป standby รออยู่ตรงนู้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ดาวจะให้
ไปนั่งดูพ่อแม่ลูกไป
อยากดูคุณพ่อร้องเพลงไหม
please please
ชอบบอกว่า please อยู่กับพี่ดาวได้ไหม
จับมือพี่ดาว จับมือสักคนเถอะลูก
อยู่กับพี่ดาวได้ไหม ไปลงมา อ่ะรอแป๊บนึงตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวดาวจะขออนุญาตส่งพี่บีมแล้วก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องๆจะยืนอยู่บนเวทีไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพลงนี้นะคะคือเพลง
โอเค
Amazing Love by DOS Life ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่บีมแล้วก็ No One Else ค่ะ
เธอคล้ายว่าเคยได้พบเจอ ก็ตัวง่ายได้จนได้มาผูกพัน เธอทุกวันนับจากนี้ จะเก็บรวมเอาความรักที่ฉันนั้นเคยและมอบให้เธออย่างนี้ตลอดไป เธอทำให้ฝันนั้นกลายเป็นความจริง จะทำให้เธอมีความสุขห่วงใยและรักเธอ แค่เพียงรอยยิ้มที่ฉันนั้นได้เจอ อยากเป็นคนที่คอยได้ใกล้ชิดได้ห่วงใย
ปรบมือดังๆให้พี่บีมแล้วก็ No One Else ด้วยนะคะ แล้วก็แดนเซอร์กิตติมศักดิ์ของเราทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาต เราพูดคุยกับพี่บีมไปประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตพูดคุยกับพี่ๆ No One Else นิดนึงได้ไหมคะ โอเค
ครับผม
เราอยากรู้เลยว่าตอนครั้งแรกเลย ที่เราร่วมงานกัน เรารู้ว่าเราจะได้มาร่วมงานกันกับ DOS Live แล้วก็รู้ว่าเราจะต้องได้มาเจอบรรยากาศแบบเนี้ย
ครับ
<laughs> ใครก็ได้เลยค่ะ
เริ่ม
เต็มที่
ขอพูดนิดนึงได้ไหม
คนนู้นก่อนแล้วกัน
เริ่มจากพี่บีมก่อนได้ไหม
คือตอนแรกที่แบบว่ารู้ว่าจะต้องมาร้องเพลง ก็คือสงสัยว่าชื่อเพลงมันจะยาวมากไหม
นี่ไง
ตอนแรกก็คือแบบ
คิดเหมือนหนูเลย แล้วหนูพอเห็นว่า
เชื่อ
อุ๊ย ชื่อเพลงสั้นแปลกๆ
ชื่อเพลงสั้นแต่น่าจะถูกใจลูกค้า
ใช่ Amazing Love สุดๆ
Amazing เลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น No One Else รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่เราจะต้องมาทำงานร่วมกันกับครอบครัวนี้
โอ้ดีใจมากๆอยู่แล้วครับจริงๆอ่ะขอบอกเลยว่าส่วนตัวเมื่อก่อนเป็นแฟนคลับน้องๆอยู่แล้ว
โอ้
ตั้งแต่น้องน้องพับน้องพีอยู่แล้ว
นะพี่
นะฮะใช่
อย่างนั้น
มาก
สมัยก่อนนี่คือตอนประถมใช่ไหมฮะหรือเปล่าไม่ใช่
อ่า
อ๋อไม่ใช่
เล่นกันถึงประถมเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นซ่าสั่นๆยังไหวไหม
นี่ขาสั่นแล้ว
ทันปะทันปะ
ขาสั่นแล้ว
แต่แดดแต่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 แดด
ว่าไงครับพี่แนท
อาจจะถนัดเรื่องเล่นมากกว่าเต้นอาจจะไม่ค่อยได้
แต่แต่แต่
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว
โอ้โห
ครับ
ผม
20 ปีอีกแล้ว
20 ปีที่แล้วครับในคอนเสิร์ตหนึ่ง
กลัวจะมาทางนี้มากเลยอ่ะ
นะครับคอนเสิร์ตหนึ่งน่าจะเป็นอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
เป็นไงฮะ อ๋อ
ผมเคยได้ทำงาน
ที่ผ่านมา
Thank you for friend
Thank you for friend
ใช่ครับ
มีคอนเสิร์ตนี้ด้วยเหรอครับในการทำงาน
<laughs> สรุปกลายเป็นผมโกหก คือตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปเป็นในนามของ TU Band แล้วก็ไปเป็นคอรัส
อ๋อ
ให้ในเพลงหนึ่งเป็นคอรัสให้พี่บีม
อ๋อ
อ๋อ อ๋อจำได้แล้ว
เมื่อนานมากแล้วครับ
จำหน้าเขาได้เลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ใช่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 
โอ้ไม่ใช่
นานมากแล้วนานมากนานมาก
นานมากครับก็เลยผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นความ Amazing อย่างหนึ่ง
เป็นโชว์ของผมด้วย
ใช่ครับที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับผม
ขอขยับใกล้ๆกันนิดนึงโอเคเพื่อที่จะได้แชร์
ได้ครับยินดีครับ
center แล้วก็ได้เห็นข้างหลังได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับผมแล้วก็ได้เห็นสโลแกนครับผม
ใช่ค่ะห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุด
ใส่ใจไม่เคยหยุดครับ
จำได้เลยฮะ
จริงๆ แล้วก็อ่ะ เราร่วมงานกันกับเขา เป็นยังไงบ้างคะ การพานักร้องวัย 90 มาร้องเพลงในยุคปัจจุบัน
อย่าเรียกว่าวัย 90 นะยุค 90 ถ้าวัย 90 คือน่าจะเป็นคุณปู่
ไม่ถึงไม่ถึง
ยุค 90 ไอดอลรุ่นแรกตัวตึง
ไอดอล
ครับผม
T-Pop เออ
ในฝั่งของพวกเราครับก็ต้อง ยอมรับว่าเราตื่นเต้นเพราะว่าพี่บีมเนี่ยคือ iconic แล้วก็เป็นไอคอนของพวกเราอยู่แล้ว
สุดๆ ค่ะ
และพอได้มาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยโอเคแน่นอนผมตื่นเต้นคนหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่าในห้องอัดเนี่ย
ไม่มีคุณอยู่
ไม่ได้เจอ พี่แนทเพิ่งได้เจอวันนี้เนี่ยครับผม
เผาหลังเลยตรงนี้ เออ